สิ่งที่เสียหายอีกอ่ะนอกจากของที่พี่เปิ้ลได้พูดไปแล้วอ่ะมันก็มีต้นไม้นะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้อ่ะคือตอนนี้มันกำลังขึ้นสวยมากเลยก่อนที่น้ำจะท่วมอ่ะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าตายหมดแล้ว เพราะว่าด้วยน้ำท่วมขังตรงนี้พี่เปิ้ลต้องใช่ค่ะต้องมาบูรณะวัดเรื่อย
ที่เล่าเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์แทนบทเพลงที่ครูไพบูลย์บุตรขันเขียนไว้เลยค่ะเปรียบเปยหญิงคนรักกับดอกไม้รูปสวยและกลิ่นหอมในเพลงลานรักลั่นทมนะคะบริเวณหน้าบ้านของครูไพบูลย์บุตรขันที่เชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีจริงๆต้องมีต้นลั่นทมหรือว่าลีลาวดีปลูกประดับอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ตอนนี้คุณอัญชลีกลับมาเล่าให้ฟังว่าดอกใบร่วงตายหมดแล้วเพราะว่าน้ำสูงถึงระดับอกแบบนี้มาร่วมสองสัปดาห์แล้วนะคะเนี่ยก็นั่งเรือดูความเสียหายกันแบบนี้เลยต้องบอกว่าที่เล่าเรื่องของต้นไม้เนี่ยมันเป็นคุณค่าทางใจละค่ะที่ไม่อยากจะเสียไปที่เห็นนี่คือคุณเปิ้ลวันวิสาตรการเกตนะคะเป็นทายาทรุ่นเหลนของครูไพบูลย์คนดูแลบ้านหลังนี้เองก็เล่าให้ฟังว่าไม่คิดเลยคุณผู้ชมว่าปีนี้จะท่วมสูงท่วมนานขนาดนี้นะคะจริงๆก็ทำใจไว้บ้างแหละแต่ว่าพอมาเจอท่วมแบบนี้อยู่ยากนะคะเพราะบ้านเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยแต่คงต้องเตรียมกำลังไว้หลังจากนี้ต้องปรับปรุงกันใหญ่โตเลยล่ะค่ะ
จากการที่สำรวจแล้วของเสียหายก็จะมีหนังสือของครูไพบูลย์บ้างบางส่วนนะนะคะที่ที่เก็บไม่ขึ้นไม่ทันบางส่วน แล้วก็ก็น่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะคะที่เป็นเรื่องของโต๊ะเก้าอี้แคร่อะไรเงี้ยค่ะซึ่งต้องจมน้ำ บางบางอย่างก็เก็บขึ้นไม่ไหวด้วยความที่มันหนักเอ่อก็ต้องมีการมาทำความสะอาดกันนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย โคลนจะเยอะมากเพราะว่าน้ำขึ้นขนาดนี้แล้วน้ำขังด้วยเนี่ยโคลนที่เป็นใต้ถุนนะคะก็จะเยอะแล้วก็จะเกาะตามบันไดตามเนี้ย ตามตามรั้วทองเนี้ยก็ต้องมานั่งต้องขัดกันนะคะ
คิดว่าจะเป็นน้องของปีห้าสี่อะเนาะ ค่ะ
อืมค่ะแล้วอันนี้ตอนตอนนี้คือชาวบ้านต้องยังไงคะอาศัยเรือกันเป็นหลัก
ใช่ตอนนี้ต้องพายเรือเข้าออกอะค่ะตอนเนี้ยค่ะ
อย่างตอนเห็นบ้านครูนี่เป็นยังไงบ้างคะพอน้ำเริ่มมาต้องรีบ
ตอนเอ่อตอนน้ำมาก็เราก็ช่วยช่วยกันเก็บของเก็บอะไรอะนะคะ
ค่ะคือที่ผ่านมา
อืม
บ้านครูไพบูลย์บุตรขันสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ โดยมีทายาทรุ่นหลาน คุณอาสุริยะบุตรขัน แล้วก็คุณเปิ้ลวันวิสานี่แหละค่ะ ที่ช่วยกันริเริ่มสร้างขึ้นมา ยังไม่ทันแล้วเสร็จดีก็เจอน้ำท่วมหนักตอนปี ห้าสี่ เลยค่ะคุณผู้ชม ก็มองการไกลนะคะ บ้านริมน้ำแบบนี้ทำยังไงดี ทำแบบบ้านโบราณค่ะ ยกใต้ถุนสูงกันไปเลยนะคะ ก็เลยรอดอย่างที่เห็นมาจนถึงทุกวันนี้ละค่ะ คือปกติบ้านครูไพบูลย์เนี่ยในส่วนของพิพิธภัณฑ์คุณผู้ชมเห็นจะอยู่ชั้นบนเมื่อกี้ที่คนเยอะๆเนาะเปิดให้ชมทุกวันอาทิตย์ที่สองของเดือนนะคะแต่ถ้าใครแวะเวียนมาชั้นล่างก็สามารถนั่งเล่นถ่ายรูปกันได้แล้วก็ในช่วงวันครบรอบการเสียชีวิตทุกวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมใต้ถุนบ้านจะคึกคักแบบนี้เลยต้อนรับมิตรรักแฟนเพลงที่เห็นด้านหน้าบ้านมีโป๊ะเรือด้วยนะคะบางคนเขาก็มาทางน้ำลงเรือแล้วก็มาแวะขึ้นหน้าบ้านเลย หลายคนก็บอกว่าอยากจะดูแลบ้านนี้ให้เป็นมรดกความทรงจำถึงกีตกวีคนสำคัญนะคะก็คือจริงๆเนี่ยไม่ได้มีหน่วยงานภาครัฐอะไรมาสนับสนุนอยู่กันได้ก็ด้วยน้ำใจของคนรักครูจริงๆเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะว่าต้องดูแลบ้านนี้กันยังไงบ้าง
บอกตรงๆว่าการทำบ้านหลังเนี้ยเราทำด้วย เอาจริงๆคือทำด้วยจิตใจที่อยากทำนะคะอันดับแรกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแรงบันดาลใจที่เกิดก็คือก็จะมาจากที่ เอ่อด้วยน้าชายด้วยแกจะรักบ้านหลังนี้มากนะคะรักครูไพบูลย์มากแกก็เลยทำบ้านหลังนี้ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จากการที่ แฟนพันธุ์แท้หรือคนที่มาเนี่ยก็ช่วยสนับสนุนในการซื้อเสื้อซื้อหนังสือค่ะเราก็ได้จากรายได้ตรงนี้เข้ามาแล้วก็มีนักปั่นจักรยานของทาง ทางจังหวัดปทุมนะคะก็ก็มามามาช่วยด้วยในการช่วยซื้อเสื้ออืม
จริงๆอันนี้พอเพียงพอไหมคะในการ
ถามว่า
บำรุงบ้านแต่ละปี
ถามว่าเพียงพอไหมไม่ไม่เพียงพอหรอกค่ะแต่ด้วยความที่เรา เราอยากจะเดินต่อ
ปีนี้อาจไม่มีงานใหญ่นะคะครบรอบการจากไป ยี่สิบเก้า สิงหาคมเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันโควิด สิบเก้า ด้วยน้ำท่วมด้วยแต่ทายาทก็มีการจัดทำเสื้อ สี่สิบเก้า ปีการจากไปค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเป็นอีกช่องทางหารายได้ขายทางออนไลน์ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็เข้าไปได้นะคะพิมพ์คำว่าบ้านคีตกวีไพบูลย์บุตรขันใน Facebook เลยค่ะคือรายได้ทั้งหมดเขาจะนำมาบำรุงรักษาบ้านหลังจากน้ำลดนั่นเองนะคะ